Happy birthday to you สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปสั่งเค้กนะครับ สั่งเค้กแล้วก็จะไปเซอร์ไพรส์แฟนนะครับ ที่ร้านเค้กเจนเก้าเก้านะครับเดี๋ยวเราไปซื้อกันครับ มาสั่งเค้กนะครับ เค้กหลายปอนด์เลย มีหลายอย่างนะเค้กอะ นี่มาสั่งให้แฟนนะครับ อืม อ๋ออันนี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม
คือจะลงเหรอคะเนี่ย
จะลงแล้วครับ <laughs> ครับ ได้แล้วนะครับทุกคน เค้ก จะไปเซอร์ไพรส์แฟนกันครับที่บ้านครับ ไม่เคยเซอร์ไพรส์แฟนนะครับเนี่ย นี่ครับเค้กที่สั่งไว้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวใครไปแกะที่บ้านเซอร์ไพรส์แฟนแล้วกันนะครับ ครบอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ โอเคไป go to ไปเชียงรายกันครับ ร้านนี้ครับ มาอุดหนุนได้นะครับ ร้านเค้กบ้านเจนเก้าเก้านะครับ ตอนนี้มาซื้อกระเป๋านะฮะ กระเป๋าให้แฟนนะครับ นี่ อืม เท่าไหร่เนี่ย สีแดงกับสีดำ สีดำก็สวยนะ ดูดูราคาก่อน
นี่ตัวนี้ก็สวย
พันเจ็ดร้อย อ๋อ ตรงนั้นล่ะ อ๋อ ซื้อของขวัญวันเกิดฮะ สีได้สวยเนี่ย ผมว่าเอาสีเนี้ย ดีไหมทุกคน เนี่ย ไม่สวยอยู่นะ อืม
นี่พันแปดห้าสิบ
นี่ลังเลสีแดงนี่แหละ สีแดงกับสีดำเอาไหนดี อืม เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็ได้กระเป๋าอันหนึ่งครับ ในกระเป๋าที่ผมได้ อืม ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ วันนี้ราคาสองพันกว่าบาท ถือว่าดีนะ สำหรับให้พกพา นิ่มดี เออราคา นี่ราคาครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อืม โอเคได้อยู่ได้อยู่ ดูซิป อืม ก็เล็กดีเนาะ เล็กดี
น่าแต่ขนาดที่ที่ผู้หญิงใช้อยู่ประมาณนี้นะที่ในรูปนะ
อืม ใหญ่กว่านี้หน่อย ใหญ่กว่านี้หน่อย แต่นี้มันหนังหนัง พี วี ซี เนี่ยเนาะ
ไม่ใช่ พี ยู
พี ยู
ในร้านไม่มี พี ยู ซี ครับผมไม่นำเข้ามานี่
เอาพี ยู
ดูสีไม่
อืม
ไม่ถูก
สีแดงกับสีดำ สีดำก็สวยเนี่ย สีดำไม่เปื้อนเนาะ
ครับผม นี่มันได้เปรียบตรงโอกาสการใช้งานมันสูงกว่า
อืม อืม
คือมันแหมกับเสื้อผ้าได้ทุกชนิดเลย
อืม
ถ้าพูดถึงการใช้งานนะมันคือมันอเนกประสงค์
อันนี้เนาะ แต่ซื้อสีดำไปให้ล่าสุด ตอนแรกอันนี้สีแดงนั่นแหละ
ครับผม
เนาะ สีแดง
ยังไงพี่ก็ให้พี่แฟนพี่เอาใบเสร็จมาก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนสีนะ
อ๋อเผอิญจะให้วันที่แปดไงมันเดือนหน้าเนอะ
อ๋อ
อืมเดือนหน้าเนอะ
พูดถึงว่าผมว่าเขาน่าจะชอบอะสีแดง
อืม
ถ้าเขาเป็นคนมีกระเป๋าสีดำเยอะ
สีแดงนั่นแหละ เนาะ สีดำมันมีแล้ว
ครับ
เอาสีแดงเนี่ยครับโอเคครับ นี่ได้แล้วนะฮะ อืม ของทาวินนะฮะสิบแปดปีนะครับแฟนผมนะฮะ ตอนนี้นั่งโซฟาอยู่ แกล้งมาแต่งตัวนะครับ นี่เรามาเซอร์ไพรส์แฟน Happy birthday to you Happy birthday to you
ว่าแล้ว ว่าแล้วมันแปลก
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะอธิษฐานก่อน นี่เค้กแรกครับที่ให้แฟนนะครับ ทุกครั้งไม่เคยให้ครับ ให้นิดเดียวครับ เนี่ยคุณกวางเนี่ยเขาเรียกว่าคุณแฟนกวางนะเขียนไม่พอว่ะ
ๆอ๋อ
อืม เป็นไงบ้าง
เขียนอะไรก็ได้อะว่าแล้วว่ามันทำตัวแปลกๆไง
เนี่ยวันเกิดครับนี่ นี่ เดี๋ยวถ่ายคู่หน่อยครับคู่หน่อย นี่ เนี่ยทุกคนครับ เขารอบเขารอบหลายปีละนะครับวันนี้วันเกิดแฟนนะครับ ก็ซื้อมาให้ซื้อลงดอยของเค้กดอยนะครับเค้กดอยซื้อให้ นะครับ ก็ประมาณนี้ ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ
จ้า
อืม โอเค อยากกินด้วยอืม ทุกคนเตรียมของขวัญไว้นะ วางตัวนี้แหละ จะมาละ อยู่ข้างหลังนู่น เจอ
ไม่เอา ว่าแล้วต้องมีอะไรนึง
อืม
สักอย่าง
ของขวัญให้ไปเบิร์ดเดย์ไง อ่างามเหรอ
สีแดง งามอยู่
เพราะอันนั้นเป็นสีดำครับ
ไปไทยไปทำงานที่ไทยอ่ะ
อันเก่าก็คือสีดำนี่เนาะ
แดง
เออ นะครับ ซื้อให้แฟนครับของขวัญวันเกิด อืมชอบไหม
ชอบ
ชอบอยู่แล้ว <laughs> เออ เออ เลยถ่ายมา ครั้งหนึ่งฮะอ่าซื้อวันเกิดให้นะดูหน่อยถ่ายไหนดูหน่อย นี่ นะครับ ก็ครบรอบ กี่ปีแล้วนะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดปีครับนะ ของผมก็ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน ใกล้ๆกัน
<laughs>
เออเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวกินข้าวนะครับกินข้าวเสร็จแล้วก็
ไปมาก
เอ่อ ตอนเที่ยงไปเที่ยวต่อเนาะ
ไปไหน
นะ
ไปไหน
เดี๋ยวพาไปเที่ยวนอนตากอากาศเนี่ยนอนกระโจม
รู้ไหน
เออน่ะเดี๋ยวจะพาไป อ่าติดริมริมกกเลยริมกกเลยใกล้ๆนี่แหละ นะครับ เดี๋ยวรับรองถูกใจแน่นอนโอเคนะ โอเคนะ โอเคไหม
เตะอะ
เออเต้นกะ
โอ้
<laughs>
ยไปแน่
ไปยาวๆครับไปยาวๆนะตั้งแต่ลงดอยมาถึงนี่จนถึงวินอนค้างคืนเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็
อืม
อ่า อีกวันหนึ่งก็กลับบ้านเลยนะ วันเกิดครับ ไปไปกินข้าวก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวจะพาแฟนไปกิน ร้านลาบใบพาสนี่เองนะฮะ อาหารตอนบ่าย ใกล้ๆนี้เลย บายพาสใหม่ครับเส้นถนนนี้สวยครับ เพราะเพิ่งสร้างใหม่ครับ ร้าน ลาบใบพาส ถนนบายพาสนะฮะ นี่ ร้านนี้คนเยอะนะฮะ มากินเยอะมาก ในช่วงนี้คนน่าจะเบาๆหน่อยตอนเย็นเยอะครับ นะลาบบายพาสนะร้านนี้ฮะ นี่ฮะ ร้านนี้ครับ นะร้านลาบบายพาสของกินเมืองครับ นะมากินข้าวเที่ยงตรงนี้นะฮะ ไปกันครับ ได้ลาบครับ สั่งสี่อย่างครับสี่ห้าอย่างนะครับ เดี๋ยวเราก่อนคงจะกินก่อนแล้วครับ ไปแล้วนี่ ต้มส้มปลานะครับ ใบกะเพรายี่หร่า กบนะฮะผัดกะเพรา <laughs>